Test ความเร็วนะครับของ Multi Function Adapter นะครับ หรือว่า USB-C Hub ตรงนี้กันหน่อยนะครับว่า USB A 3.0 เนี่ยมันจะเร็วเท่าไหร่นะครับไปกันเลยก่อนอื่นนะครับผมจะเอา SSD นะครับ ต่อตรงเข้ากับ iPad นะครับ แล้วก็ลองวัดค่าดูว่า มันจะเร็วเท่าไหร่นะครับ อ่ะ เสียบเลย ตอนนี้นะครับเราก็เชื่อมต่อนะครับ SSD เข้ากับ iPad นะครับ ใช้แอปนะครับในการ test นะฮะ speed นะครับ กดตรงนี้ครับเลือกนะครับ นะผมจะ test size ด้วย3 gig นะครับนี่ อะไรเนี่ย cache size 2 meg นะครับ เราเลือก location ครับ มาที่นะครับต้องมานี่SSD นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ต่อผ่าน hub นะ ต่อตรงครับ ผมจะลองไปที่ โฟลเดอร์นี้นะครับ Guitar Code Pro นะครับ น่าจะเห็นนะเข้าไปนะครับ แล้วก็กด Open ปึ๊บ ก็กด Repeat นะครับ นี่มันก็ test speed แล้วครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ ชัดเจนครับ write ครับ หรือว่าเขียนนะครับ 5,500 นะครับ เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ หรือ 5 กิกเองนะ ส่วน read นะครับ ก็คือ 886 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ อันนี้คือ เราต่อตรงเข้ากับ iPad เลยนะครับ ตอนนี้เราก็เสียบนะครับ Hub นะฮะ เข้ากับ SSD นะครับ โดยผ่านพอร์ต Type A นะ iPad ก็จะขึ้นนะครับ เชื่อมต่ออุปกรณ์ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเรามา ผมขออนุญาตต้องเลือกอันนี้ใหม่นะ อันนี้จะได้ชัดเจนนะครับ แอปนะครับ เลือก location ใหม่ครับ3 gig เหมือนเดิม cache 2 meg เหมือนเดิมครับ เลือก location ครับ หรือว่าที่อยู่ของมันครับ เลือกมา นี่ SSD เลือกมาครับโฟลเดอร์เดิมครับ Guitar Code Shop Pro ครับ กด Open ครับ จากนั้นเรากด Repeat ได้เลยปึ๊บ โอเคครับ นี่เสร็จแล้วนะครับสำหรับการต่อนะครับผ่าน USB A 3.0 นะ ได้ write นะครับ 6,833 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ แต่ว่า read นะได้แค่ 364 นะครับ read ก็คืออ่าน นะฮะ ก็เท่านี้นะครับสำหรับการ test นะครับ SSD นะครับ ผ่านเจ้า Hub USB-C ของ Ugreen นะครับ ได้เท่านี้ครับ เอาไว้พิจารณาครับว่าคุณจะเพียงพอกับการใช้งานไหม นะครับสำหรับ Hub USB-C Ugreen.